เออน่ากินมาก
อร่อยเลยพี่กินหกสิบบาทจ้าเนื้อดีเนื้อถึง
โอ้โห ข้าวเหนียวทุเรียน
อ่า
ให้ดาราสาว อืม อืม ป้าอร่อยไหมเขาทำไหมป้า
ลีโอเหมือนไม่เคยออกทีวีเนาะเหมือนไม่เคยถ่ายรายการอะถืออย่างเงี้ยหยิบขึ้นมา
อืม อ๋อ ลวกเลยอะลวก ร้อนมาก
หน้าร้านเลย
สดสด
จะได้รู้ว่าอร่อยไหม อร่อยมากน้องเลิศเลิศเลิศข้าวเหนียวนุ่มอร่อยมาก
อืม อืม
อันนี้อร่อยฮะ อันนี้อร่อยเธอ
อืม
นี่
อืม
เนี่ย รสปะ เดินกันอีก
ไปเดี๋ยวเดินไปก่อน
ไปหาร้านนั่งดีกว่าพวกเราต้มเลือดต้มเลือดมาเช้าๆสดๆหน่อยนั่งได้ใช่ไหมจ๊ะแม่ค้า นั่งข้างบนหรือนั่งล่างดีแม่ค้าว่า ข้างล่างดีกว่าเนาะแม่ค้าเนาะโอเคขอต้มเลือดหมูจ้าอุ้ยมีหมูสับ ทานนี้เลยใส่ถ้วยเลยโอ้ยไม่มีก๋วยอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ก๋วยจั๊บ
เอางั้นพี่เอาเส้นนี้ด้วยดีกว่าพี่เอาเส้นนิดเดียวใส่หมูสับ ใส่ไส้แล้วก็หมูชิ้นพอจ้ะ เช้าเช้าต้องมีก๋วยจับน้ำใสที่ฉันสั่งบะช่อนะคะหมูชิ้นนี่โอ้โหกี่บาทอะแม่ค้า
ก๋วยจั๊บน้ำใส อืม เออ ชอบการ ชอบการสไลด์หมูชิ้น
จริงเหรอเลิศเนาะแล้วก็มีไส้แล้วก็มีไส้กับข้าวของกินมีทุกอย่างเลยตลาดตอกหม้อเนี่ยแม่ค้าเขาบอกว่าตรงเนี้ยนะขายทุกวัน
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าตรงกลางอ่ะเขาจะขายแค่วันจันทร์ถึงศุกร์ปรุงแซ่บๆก่อน
ก็อาจจะมา <coughs>
จริงๆขายอยู่ตรงนี้ประมาณสี่ปีแล้วค่ะ ถ้าเกิดมาวันปกติจะเจอแม่
อ๋อแม่ขายวันปกติ
อืม อืมอุ้ยน้ำซุปเขาอร่อยมาก
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงคะคุณลีโอตื่นเช้ามากเลยวันนี้
อืม
เจ็ดโมงจะครึ่งละ
เจ็ดโมงยี่สิบเอ็ดนาที
เมื่อกี้ทักทายคุณผู้ชมมาตลอด
กระดูกหมูเขาอร่อย
จริงเหรอ อืม เอาใส่กระดูกมาด้วยมาลวกกระดูกมาหน่อยอ่า
อืม ให้ดาราสาว
เขาบอกว่าก็ที่นี่กระดูกอร่อยด้วย
เออน่ากินมาก
อร่อยเลยพี่กินหกสิบบาทจ้าเนื้อดีเนื้อถึงเลยจ้า
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวทุเรียน
อืม อืมโอ้ โอ้โห ข้าวเหนียวทุเรียนจ้าชื่อร้านอะไรจ้า ก๋วยจั๊บป้าพรอร่อยแน่ๆอืมรสเนาะ
เธอยังไม่ได้กินกล้วยเชื่อมเลยลีโอ
รสจริง ของแม่ไม่ใช่เหรอ
ก็ให้เธอกินด้วยไง
อ๋อเหรอ
มาแต่เช้าจ้าเล็ก
โอ้ นี่ โอ้โห
อืม
ก็คือเดี๋ยวตรงเนี้ยระหว่างที่คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะปิดกล้องใช่ไหม
อืม
เราก็จะเรียกทีมงานของเรามากินให้หมดตรงนี้เลยค่ะเพราะว่ามันเยอะ
อืม
อืม โอ้เธอ
เหรอ
คือดีมาก
ๆดูควันดูควันดูควัน
เธอดูควันสิ
เออ
ดูควันตะควัน
อะไรฉันขอชิมนิดนึงนะ อืม
อืม
อืม อืมโอ้โหโอ้โห อีรสอ่ะ รสรสรส
หัวเป่าก่อนนะ ปากนะ
อืมอืมหอ อืม
เอาอยู่แล้วค่ะโอ้โห
อืม
คืออะไรวะ
ร้อนใช้ได้
ปลื้มปิ่มมาก กับการเดินตลาด ตอกหม้อ
แต่เมื่อคืนคุณบุ๊คโกะนอนไม่หลับนะ
เพราะ
เชียร์นางงามเดี๋ยวตัดให้ดูกรี๊ดดังมากโรงแรมโทรเข้ามาจะไล่ออกจากโรงแรมมั้งเพิ่ง
โอ้ my god ใจแรงใจแรงจริงๆเลยพี่นี่ พี่นี่ใจแรงจริงๆด้วย โอ้มา ครั้งแรกของโลกครับแม่ โรงแรมบอกมีการฆาตกรรมหรือเปล่าครับเพราะเดี๋ยวกรี๊ดเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวดีใจเหมือนเป็นคนไบโพล่า
เออ
ฉันพูดเลยนะ ถ้าใครตื่นเช้าๆอ่ะมาตลาดตอกหม้อจะ happy มากเพราะว่ามันจะมีของครบทุกอย่าง
อืม
แล้วตรงเนี้ย
ใช่
มันเป็นแหล่งคือค้าส่งด้วยคือคนเหมือนเขาซื้อรับไปขายอ่ะที่แบบหมู่บ้านตลาดอะไรเงี้ยเพราะมีผักดองมีส้มตำมีก๋วยเตี๋ยวมีขนมไทยมีผลไม้มีผักสดมีของเยอะมาก
เยอะมาก
ให้เราได้จับจ่ายซื้อของในตอนเช้าๆแล้วเธอรู้ปะ ฉันกินไปสิบสิบล้านแล้วเดี๋ยวฉันจะบอกให้ว่าวันนี้ฉันจ่ายเงินไปเท่าไหร่ลีโอช่วยฉันบวกหน่อย
เออ
หยุดรับประทานแล้วช่วยฉันบวกก่อน
เอา
ร้านแรกขนมครกสามสิบ ตามด้วยข้าวเหนียวห่อ
สิบบาท
อีกสิบบาทไปแล้วละสี่สิบกุ้ยช่ายทอดกรอบอีกสามสิบขนมกุ้ยช่ายสดสดทอดกับคุณลุงอีกสิบบาทหมูสามชั้นทอดน้ำปลาเบคอนสี่สิบบาทน้ำชงสี่แก้วหนึ่งร้อยยี่สิบบาทกล้วยเชื่อม
สี่สิบ
ยี่สิบอะไรอะคะอันนี้
เอาสิบเหรอ
มันต้มโอ้ย
ต้มมาอีก
สวัสดีค่ะ บุ๊คโกะค่ะบุ๊คโกะค่ะ ตัวจริงกับในทีวีขนาดสวยกว่ากันคะคุณแม่ อ่าโอเคสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะเห็นไหมน่ารักไหมคะแม่ นี่น่ารักขนาดไหนแม่ มาก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเธออินเสิร์ตดูผู้คนสี่ทักทายฉัน
อืม
ระวังรถนะคะ
ไม่จะเดินผ่านอยู่แล้วนั่นเนี่ยได้ยินเสียง
ขอบคุณค่ะ
เต็มสิบแม่ให้สิบสอง
แม่ให้สิบสอง มันเกินความมันเกินเกินไปเลย ความสวยจากสิบให้สิบสอง
อืม
แล้วก็นี่ร้านนี้อีกอันนี้ชามละห้าสิบสองชามร้อยหนึ่งทางเจ้าของร้านขายน้ำแถมให้กินค่ะ ชิมน้ำก่อนนะ
มึงขิงไหม
เธอดีจังเลยอ่ะเออ แม่ดีมากสดชื่นมากคล่องคอจากการที่หนูเจ็บคอเจ็บคอหายเจ็บคอเลยค่ะ อันนี้คือทำขายหรือว่าทำกินเองทำขายที่ไหนร้านชื่ออะไรเนี่ยแม่
คุณบุ๊คโกะสวยจังเลยค่ะสวยจังเลย
หวัดดีค่ะแม่หวัดดีค่ะสวยจริงไหมเนี่ย
เออ
จริงค่ะวันนี้
เต็มสิบให้กี่คะแนน
ให้ร้อยเลยค่ะ
โอ้โห
วันนี้ทำไมมาถึงตลาดนี้ได้นะคะ
หนูนอนไม่หลับเมื่อคืนนี้เชียร์นางงาม
อ๋อ
ตื่นตีห้าเลยมาตลาดตอกหม้อเลยตอนเช้ามาถ่ายเลย
ทีนี้ก็จะได้มาทุกวันแหละเพราะตลาดตอกหม้อของอร่อยเยอะแยะ
ชอบเลย ของอร่อยจริงค่ะขอบคุณนะคะโอ้โห
อืม
สวยจังเลย
ปลื้มปริ่มมากเกินอันนี้ก็อร่อย
ทำไปเจอข้าวเหนียวทุเรียนกัน
ใครวะ
ปกติเขาทำเป็นถุงๆอย่างนี้ขาย
อืม
แต่เราอะจะขอเขาพิเศษคือเราจะเอาใส่ถ้วยเลยเพราะกินตรงนู้นเลย
เท่าไหร่อ่ะ
แปดสิบบาท
ฮะ
เขาคิดแปดสิบบาท
จริงเหรอ
จริง
ถูกมาก
โอ้ลดเนาะ
เธอกินเลยจ้าอันนี้แปดสิบหรอ
ไม่กินเหรอ แปดสิบบาท เขาบอกว่าคนสวยซื้อ
ปกติเขาขายราคานี้หรอ
เออเขาขายราคานี้เลยเขาขายถุงละแปดสิบ
ฉันถึงว่าคนลุมร้านเขาเต็มเลยอ่ะข้าวเหนียวทุเรียนอ่ะเขาทำยังไงเนี่ยอธิบายสิ
เออ เขาทุเรียนไปคนกับน้ำกะทิเลยเนาะเมื่อกี้เนาะ
กะทิสดๆเลยป่ะ
กะทิสดๆเลยอ่ะ
ฝาดทุเรียนก่อน
เออ
แล้วฝาดเป็นภูๆอ่ะ
ทุเรียนพันธุ์อะไรเนี่ยเนี้ย
หมอนทอง
หมายถึงเธออ่ะ
ฉันเหรอพันแรด
เออ
แต่เมื่อกี้พ่อค้าหล่อฉันเลยอยู่นานนิดนึงพี่เต่าพี่เต่าเขาเป็นลูกคุณแม่ที่เธอซื้อน้ำเมื่อกี้
เอาหรอ
เออเขาเมื่อกี้เขาบอกว่าสแกนกับคุณแม่ได้เลย
อ๋อ คู่แข่งกับเต่าบิน
อืมอร่อยมาก อร่อยมากเธออยากใส่ถุงเลยอ่ะเราขึ้นโรงแรมไม่ได้ไง
คือโรงแรมไม่ได้เขาขึ้นรถปรับห้าพัน
อืม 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 ป้าอร่อยไหมข้าวไหมป้า
กินอิ่มแล้วให้ลีโอกินแทนเพราะว่า ได้เลยค่ะ ได้สิค่ะทำไมจะไม่ได้ราคานี้เลยค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เลิศไหมล่ะเลิศไหมแม่เลิศจุกมะ
อ่ะ ปิดแล้วแม่
โอเคสำหรับการมาตลาดตอกหม้อวันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าได้สองเทปค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อืม
ขออยากอยากรู้ความรู้สึกนิดนึงว่าปกติอะตลาดไทยส่วนใหญ่มันจะเป็นตลาดสดเช้าแล้วแล้วพวกเราสองคนนั้นไม่เคยตื่นเช้าด้วยอะหรือยังไง
ใช่ปกติ
ปกติฉันตื่นเช้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นฉันก็ชินกับการตื่นตีห้าเขาอยากกินข้าวเหนียวทุเรียนเธอบอกเขาอยู่ร้านเดี๋ยวนู่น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 
อืม เออเมื่อ กี้
Your shop shop นี่ go straight go straight ข้าวเหนียวทุเรียน go straight โอเค good นี่ durian durian do you like durian อ่ะ พูดภาษาไทยไม่ได้ภาษาอังกฤษไม่ได้อีกเออเขาชี้ไงว่านี่ร้านนี้ขายข้าวเหนียวทุเรียนเหรอบอกไม่ใช่ค่ะ
ปกติอ่ะเวลาไปถ่ายรายการอื่นๆของบุ๊กอะมันจะเป็นตลาดแบบตลาดเช้าที่เป็นตลาดสดหรือตลาดดอกไม้ไปเลยไม่มีของของกินขาย อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่มาตลาดที่มันมีของกินขายแต่เช้า ขนาดนี้
นี่ไงเห็นไหมล่ะวีนละลูกค้าวีนใส่ลูกค้าวีนใส่
นั่นไง เออลูกค้าลีนจูน
เออ
ลีนจูนคะ เธอแล้วเขาไม่หวานด้วยอันเนี่ยหวานน้อยมากอ่ะหวานน้อยมาก
ไม่หวานน้อยมากแต่เดี๋ยวเข้าไป
เดี๋ยวเก็บเงินเลยดีกว่า
เข้าไปในเส้นเลือดอะ
แม่ค้าเก็บตังค์หน่อยจ้า
อืม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามอืม
เธอเขาล่ออยู่นะเธอเขามากับแม่เขาว่า
อืม
กล้ามใหญ่จังเลยเดี๋ยวเขาต่อยเลยอีดาวบอกไอ้หนีไอ้เหนือเลยล่ะ
วอไอ้นี่ ก็บอกไอ้นี่ฉันรักเธอไง เราต้องเป็นตัวแทนประเทศไทยแสดงความรักต่อผู้ชายเท่านั้นทั่วโลก
มึงต้องพูดคำว่าหนีห่าวเหล่ากง
นี่ฮะเราโกงอันนั้นไม่ว่าสวัสดีผัวไม่ใช่เหรออ้าวยิ่ง
อากงอากง
นี่เอออากงสิมาเหล่ากง
เรียบร้อยปะเรากลับบ้านกันเถอะเพราะพวกของฝากอีกมากมาย
วันนี้เรามาเดินตลาดตอกหม้อนะแม่เนาะเราก็คือเนื้อหาของการเดินตลาดตอกหม้อเป็นไงคะเยอะมาก
บรรยายไม่ถูกทั้งอาหารการกินทั้งอาหารตาก่อนจบ
<coughs> เจเขาจ่ายเงินประมาณสิบล้าน
เมื่อกี้ เธอวันนี้ฉันจ่ายเงินประมาณ สี่ร้อยกว่าบาทอะ
เออ
สี่ร้อยกว่าบาทอะ
ยังไม่รวมกับของฉันด้วย
ของเธออีกแปดสิบที่เธอต้องออกเองเพราะเธอกินคนเดียว
เออ เออ
ก็ประมาณห้าร้อยอะ
ประมาณห้าร้อยบาท
กินสิบสองล้าน
ได้ของกลับบ้านอื้อเลย
เต็มไปหมด
เออ
คุ้มและตื่นเช้ามาวันนี้
เราอยู่ที่
ตลาดตอกหม้อ
ตลาดตอกหม้อนั่นเองก็คือใกล้ๆวัดสุทัศน์อะใกล้ๆเสาชิงช้า พี่โรงแรม สยามตรงมาบุญครองอะค่ะไป
ไปค่ะ
ขึ้นรถ
อี พี หน้าอย่าลืมนะคะติดตามกันด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็ลูกค้าก็สามารถเข้าได้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะพร้อมตุ้ยแล้วนะคะสวัสดีค่ะ Good night ค่ะ